สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม มีคำถามจากคุณลูกค้าถึงการสัมผัสแอลกอฮอล์ของอัญมณีต่างๆ เนื่องจากในยุคโควิดจำเป็นต้องพ่นแอลกอฮอล์บ่อย อัญมณีที่ควรหลีกเลี่ยงได้แก่ มุก เทอร์คอยส์ มรกต อัมพันธ์ และโอปอล์ค่ะ สำหรับเพชรและพลอยเนื้อแข็งสัมผัสได้อย่างสบายไม่มีปัญหาค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วกดติดตามเพื่อรับแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดเมื่อทำคลิปสินค้าใหม่เสร็จค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้า สิบสี่ รายการ ชิ้นแรกต่างหูโบเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เก้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชร แปดสิบแปด เม็ด รวม หนึ่งจุดเจ็ดหก กะรัต ชิ้นงานหน้ากว้าง สองจุดสอง คูณ หนึ่งจุดเก้า เซน ราคา สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานต่างหูเพชรที่ไซส์ใหญ่ค่ะ ใส่ประดับขึ้นมาแล้วดูเต็มใบหูนะคะเป็นชิ้นงานที่ใช้ทองเยอะถึง เก้าจุดสี่ กรัมนะคะ งานฝังเพชรแบบเต็มๆในทุกลายเส้นของโบ ใส่ประดับขึ้นมาแล้วเห็นเด่นชัดค่ะ งาน setting โบสวยหวานดูเป็นผู้หญิงหยิบมาใช้ได้ในหลายโอกาสค่ะ จี้เข็มกลัดดาวกระจายประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เจ็ดจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชรรวม ศูนย์จุดสี่สอง กะรัต ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า เซน ขั้วจี้กว้าง สี่ มิล เป็นขั้วจี้ไหหลำสามารถถอดออกได้ ราคา สองหมื่น บาท งานชิ้นนี้เป็นงานต่างประเทศนะคะ ตัวเข็มกลัดก็ใช้ระบบเปิดแบบดึงออก ล็อกก็วางเข็มกลัดลงและกดดันล็อกลงนะคะ เป็นงานดีไซน์เท่ๆนะคะ ใช้ได้อเนกประสงค์ ใช้เป็นจี้ก็ได้หรือเป็นเข็มกลัดก็ดูสวยเก๋ดีค่ะ จี้วงกลมพลอยประดับเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรกุหลาบ หนึ่งตัง ยี่สิบสาม เม็ด รวม ศูนย์จุดสองสาม กะรัต พลอยประกอบด้วย ไพลิน มรกต บุษราคัม นิล ทับทิมแดง สอง เม็ด และทับทิมขาวหลังเบี้ย หนึ่ง เม็ด ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง สองจุดห้า เซน ราคา สองหมื่น บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดใหญ่นะคะ เทียบแล้วใหญ่กว่าเหรียญ ห้า บาทค่ะ งานมีพลอยหลากสีสันใส่ขึ้นมาเด่นสะดุดตาค่ะ จี้เพชรหัวใจ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สองจุดเก้า กรัม ประดับเพชร ห้าสิบ เม็ด รวม ศูนย์จุดแปดศูนย์ กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณสูง สองจุดสอง เซน รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง ห้า มิล ราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขนาดกำลังดีค่ะ เพชรที่ประดับเป็นเพชรที่สวยขาวเล่นไฟดีนะคะ สามารถใส่ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ หรือสามารถใช้เป็นของกำนัลแทนความรู้สึกดีๆ ให้กับคนพิเศษได้ในวาระปีใหม่ที่ใกล้จะมาถึงค่ะ จี้งูดวงตาเพชร เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดสี่ กรัม เพชร หก ตัง สอง เม็ด รวม ศูนย์จุดหนึ่งสอง กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง หนึ่งจุดห้า คูณ สี่จุดสอง เซน ขั้วจี้ สอง มิล ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เพชรสวยค่ะ ฝังเพชรที่ด้านหน้าและด้านหลังของจี้นะคะ ขั้วจี้มาค่อนข้างเล็กค่ะ เป็นงานสไตล์แนวแนวเท่ๆค่ะ แหวนเพชรดอกพิกุลบ่าไขว้ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก สี่จุดสาม กรัม ประดับเพชรตรงดอกพิกุล หก ตัง เจ็ด เม็ด และบ่าข้าง สิบหก เม็ด สามสิบ ตัง ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดเจ็ดสอง กะรัต หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสิบ ราคา สองหมื่นหนึ่งพัน บาท งานดอกพิกุลเป็นงานยอดฮิตยอดนิยมในทุกยุคทุกสมัยนะคะ งานชิ้นนี้มีความพิเศษตรงการประดับบ่าข้างแบบไขว้ โดยใช้เทคนิคการฝังแบบฝังสอด ทำให้เพชรเรียงแต่ละเม็ดชัดเจนค่ะ เป็นงานสวยที่สามารถนำมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันค่ะ เพชรสวยเล่นไฟดีค่ะ ทางร้านหมุนให้คุณลูกค้าชมถึงคุณภาพเพชรแต่ละเม็ดที่ประดับในงานชิ้นนี้นะคะ งานมาในสภาพสมบูรณ์ทั้งตัวเรือนและก้านแหวนค่ะ หากคุณลูกค้าต้องการปรับไซส์ไซส์ละ สองร้อย บาทนะคะ หากลดไซส์แหวนทางร้านลดให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ลายเส้น เรือนทอง เก้าสิบ หนัก ห้าจุดสอง กรัม ประดับเพชรเม็ดละ สี่ ตัง สิบห้า เม็ด รวม ศูนย์จุดหกศูนย์ กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง สองคูณสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สองหมื่น บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ไม่เหมือนไม่ซ้ำใครนะคะ โดยการดีไซน์เป็นลายเส้นและนำเพชรมาประดับเรียงเป็นแถวในแต่ละเส้นแต่ละแฉกที่ประดับบนหน้างานชิ้นนี้ค่ะ เพชรที่นำมาประดับก็เป็นเพชรที่ขาวเล่นไฟดีนะคะ เมื่อนำขึ้นมาใช้งานก็จะดูโดดเด่นสะดุดตาไม่เหมือนใครค่ะ สินค้าทุกชิ้นในร้านตั้งราคาไว้เป็นราคาสุทธินะคะ ไม่ได้บวกไว้เผื่อต่อรอง หากคุณลูกค้าสงสัยในประเด็นสินค้า สามารถซักถามเข้ามาได้ทาง ไลน์ Official หรือทางเพจ Facebook ในลิงก์ที่ลงไว้ในรายละเอียดช่องของทาง YouTube ค่ะ แตะลิงก์สามารถเข้าร้านค้าได้ค่ะ แหวนเพชรหน้าใหญ่ เรือนทอง สิบแปด เค หนัก เก้าจุดเจ็ด กรัม ประดับเพชร เก้าสิบสาม เม็ด รวม สองจุดสองแปด กะรัต ชิ้นงานหน้ากว้าง สองคูณ หนึ่งจุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสาม ราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่คัดเพชรขาวเล่นไฟดีแต่ละเม็ดมาเรียงรายติดติดกัน ใช้เทคนิคการฝังแบบจิกไข่ปลา โดยประดับเป็นลวดลาย โค้งมนสามแนวติดกัน เหมาะกับผู้ที่ชอบงานที่ใส่ประดับขึ้นมาแล้วเห็นเด่นชัดนะคะ งานชิ้นนี้ใช้เพชรเยอะค่ะ ใช้เพชรถึงสองกะรัตกว่าเลย เป็นงานหลุดจำนำที่คุ้มค่าคุ้มราคาชิ้นหนึ่งค่ะ แหวนทับทิมลายม้วนสามเส้น เรือนทอง สิบแปด เค หนัก ห้าจุดเก้า กรัม ประดับเพชร สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดศูนย์แปด กะรัต หน้างานขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปด คูณ หนึ่งจุดสอง เซน แหวนเบอร์ ห้าสี่ ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ดูสวยค่ะ โดยทำลวดลายยกม้วนขึ้นมา ฝังทับทิมเข้าไปในแนวด้านบนของลายที่ยกม้วน ส่วนด้านใต้จะฝังเพชร เป็นงานที่ดูมีความละเอียดประณีต ชิ้นงานดูเหมือนเป็นงานศิลปะสวยๆที่มีมิตินะคะ เมื่อนำขึ้นมาใช้ก็จะดูโดดเด่นสะดุดตาไม่ซ้ำใครค่ะ แหวนมุกSouth seaสีขาวประดับเพชร เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เก้าจุดสี่ กรัม ประดับเพชร สามสิบสี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ กะรัต มุกSouth seaขนาด สิบสอง มิล แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่มุกSouth seaมาในสภาพดีนะคะ luster หรือความเงางามของมุกคงสภาพดีอยู่ค่ะ เป็นงานดีไซน์ที่นำเพชรมาประดับใต้ฐานของมุกและประดับบ่าข้างของมุกด้วยนะคะ มุกไม่ใช่ทรงกลมนะคะ เป็นทรงที่ยกสูงขึ้นมา เพชรที่ประดับเป็นเพชรที่ขาวค่ะ เมื่อนำมาใช้งานก็จะดูสวยหวานละมุนละไม ด้วยความแวววาวของเพชรที่อวดประกายส่องแสงขึ้นมาแข่งกับความแวววาวของมุกที่ประดับในงานชิ้นนี้นะคะ เครื่องประดับสีขาวสามารถใช้ได้กับการแต่งกายในหลายๆชุดค่ะ การใช้งานมุกควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสสารเคมีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ โลชั่น หรือน้ำหอมค่ะ ให้เราแต่งกายให้เรียบร้อยทั้งหมดก่อน และนำเครื่องประดับมุกมาใส่ภายหลังสุดนะคะ จะทำให้มุกสวย มี luster ที่ดี อยู่กับเราได้ยาวนานตลอดไปค่ะ แหวนเพชรดีไซน์ลายช่องสี่เหลี่ยม เรือนทอง สิบแปด เค หนัก หกจุดเก้า กรัม ประดับเพชร สี่สิบสอง เม็ด รวม ศูนย์จุดสามเก้า กะรัต หน้าแหวนขนาดกว้าง หนึ่งจุดแปด คูณ ศูนย์จุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าสอง ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์อีกชิ้นหนึ่งที่ดูสวยสะดุดตาไม่เหมือนงานทั่วๆไปนะคะ เพชรที่นำมาประดับเรียงรายประดับแต่ละช่องของสี่เหลี่ยม ดูสวยเด่นเหมาะกับผู้ที่ชอบงาน art art งานแนวแนว งานสวยเท่ที่ไม่ซ้ำแบบใครค่ะ แหวนเพชรดีไซน์สองสี เรือนทอง สิบแปด เค หนัก แปดจุดหนึ่ง กรัม ประดับเพชรเม็ดกลาง สามสิบ ตัง และบริวาร สี่ ตัง สาม เม็ด ทั้งชิ้นงานรวมเพชร ศูนย์จุดสี่สอง กะรัต หน้าแหวนสูง ศูนย์จุดแปด เซน แหวนเบอร์ ห้าเจ็ด ราคา สองหมื่นสองพัน บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์อีกชิ้นหนึ่งที่ใช้ทอง สิบแปด เค สองสีมาประกอบกันนะคะ เป็น สิบแปด เค ขาวและ สิบแปด เค ทองค่ะ เพชรประดับเม็ดกลาง สามสิบ ตังค์ เป็นเพชรที่สวยค่ะ ที่เห็นด้านข้างตัวเรือนเป็นสนิมทองนะคะ ชิ้นนี้ยังไม่ชุบล้าง หากคุณลูกค้ารับจะชุบล้างทุกชิ้นก่อนส่งมอบค่ะ แหวนเพชรหน้าสี่เหลี่ยม เรือนทอง เก้าสิบ หนัก หกจุดเก้า กรัม ประดับเพชรเม็ดละ เจ็ด ตัง สี่ เม็ด รวม ศูนย์จุดสองแปด กะรัต หน้าแหวนขนาด ศูนย์จุดหก คูณ ศูนย์จุดหก เซน แหวนเบอร์ ห้าเก้า ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้บ่าข้างทำลวดลายเป็นสไลด์นะคะ ก็จะเห็นเป็นลายเส้นเพิ่มความสวยงามของชิ้นงานมากขึ้นค่ะ งานชิ้นนี้มีสนิมทองด้านข้างของตัวเรือนยังไม่ได้ชุบล้างนะคะ หากคุณลูกค้ารับทางร้านชุบล้างขึ้นมาความแวววาวของทองจะสวยมากยิ่งขึ้นกว่าในวิดีโอค่ะ ชิ้นสุดท้ายเป็นงานโบราณนะคะ แหวนนิราสตาร์ เรือนทอง เก้าสิบ หนัก เจ็ดจุดสอง กรัม ประดับเพชร เม็ดละ สี่ ตัง หก เม็ด รวม ศูนย์จุดสองสี่ กะรัต หน้าแหวนขนาดสูง หนึ่งจุดเจ็ด เซน แหวนเบอร์ หกหนึ่ง ราคา หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาท งานชิ้นนี้นิราขึ้นสตาร์สวยนะคะ เป็นนิรา แปดจุดห้า กะรัตค่ะ หน้าพลอยมีรอยบ้างตามสไตล์งานโบราณนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แนะนำติชมร้านค้าได้ทุกช่องทางการสื่อสารเพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการทำงาน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ